ซานต้าเดี๋ยวเลือดเจ็ดสิบห้า nitro สามสิบห้ารักสันติตีได้แต่บอสการการโจมตีเพิ่ม nitro การใช้ nitro กลางอากาศจะทำให้ห่อได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามตำนานไง
ฉันสงสัยอย่างหนึ่ง เองรักสงบแต่อะกล้ามเองแน่นมากเลยนะ
อืม เออ เอารักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเลยพี่
จัดการหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งใช่ไหมมา หัวเมียจะขนาดไหน อาจารย์เอ
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา
เฟนชีฟ ฮะเฮ้ย เฟนชีฟอืมบล็อกได้เหรอบล็อกได้เหรอ
โอ้
โอ้
โห
เก้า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  โอ้ยแปะ เก้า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 
เออ
แปะหนึ่งเออเนี่ยคีดอีกดอกหนึ่ง
ใช่ใช่ เออ